สวัสดีครับ วันนี้ Top Solar Cell นะครับ ก็จะมาอัปเกรดระบบที่บ้านให้ดูนะครับนะครับ จากเดิมนะครับนะที่บ้านนะครับ จุดจุดจุดนี้นะครับ ก็เป็นจุดที่ผมนะครับติดตั้งระบบโซล่าเซลล์นะครับ แล้วก็มีการนะฮะนำอินเวอร์เตอร์เข้ามาทดสอบนะครับ หลายๆรุ่นนะครับณจุดนี้นะครับนะฮะก็ตัวบ้านนะครับก็โดนเจาะใส่อินเวอร์เตอร์มาหลายรุ่นแล้วนะครับนะครับ ก็เลยนะครับวันนี้เลยมีเวลานะครับ ก่อนที่จะเดินทางไปติดตั้งนะครับ <coughs> ที่จังหวัดสตูลนะครับ ในอาทิตย์หน้านะครับ ก็เลยมีเวลาว่างนะครับ มาอัปเกรดระบบของพื้นที่จุดนี้นะครับ ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับนะฮะจากเดิมที่ผมใช้อยู่นะครับเริ่มจากแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ชุดตัวนี้นะครับ ก็เป็นแบตเตอรี่ที่ผมประกอบขึ้นมาเองนะครับ เป็นแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี นะครับ ข้างล่าง สองร้อย แอมป์ข้างบน หนึ่งร้อย แอมป์นะครับแต่ละชุดนะครับก็จะมี บี เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็มี Active Balance นะครับนะฮะในส่วนของแบตเตอรี่นะครับหลายๆคนก็ไม่ใส่ บี เอ็ม เอส นะครับ และหลายคนก็ไม่ใส่ Active Balance นะครับไอสองตัวเนี่ยนะครับมีปัจจัยสำคัญสำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ยิ่งเป็น เอ็น เอ็ม ซี นะครับ ยิ่งต้องใส่นะครับ สิ่งสำคัญเลยคือ Active Balance นะครับ คือ Active Balance ช่วยกระจายเซลล์แต่ละเซลล์นะครับ ให้ชาร์จไฟได้เท่ากันนะครับ หากไม่ใส่นะครับมีการชาร์จลงไปเลยนะครับแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี บางลูกอาจจะมีการชาร์จที่กระแสเยอะเกินไปนะครับทำให้แบตเตอรี่บวมหรือแบตเตอรี่เกิดระเบิดไหม้นั่นเองนะครับนะครับในจุดจุดนี้นะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนตู้ combiner ใหม่นะครับ ในส่วนเจ้าอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ก็จะเป็นขนาด หก กิโลวัตต์นะครับ หน้าจอสัมผัสนะครับแผงที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็จะเป็นแผงสองร้อยวัตต์นะครับนะฮะผมซื้อมาได้หลายปีแล้วนะครับ ที่ใช้มาก็โดยประมาณสิบกว่าปีแล้วนะครับสองร้อยวัตต์จำนวน ยี่สิบ แผงนะครับ ตอนนี้ผลิตไฟได้ หนึ่งพัน ห้าร้อย วัตต์นะครับ วันนี้เป็นวัน วันที่สามสิบนะครับ ศูนย์ห้า สองพันยี่สิบสองนะครับเวลาณตอนนี้นะครับ นะฮะบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ นะฮะอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปเช็คดูได้นะครับ เข้าไปตั้งค่าการ เข้าไปตั้งค่าการชาร์จเนี่ยฮะ มาดู แบตเตอรี่ นะว่าต้องชาร์จเต็มที่เท่าไหร่นะครับ อ่ากระแสไฟนะครับสามารถตั้งค่าชาร์จได้นะครับ อันนี้เป็นโหลดการใช้นะครับ ในตู้ combiner เราก็จะมีนะครับ มี อ่า เซตของ พี วี Input นะครับสอง string ออกหนึ่ง string นะครับ นะก็จะมีเบรกเกอร์มี อ่า อ่าฟิวนะครับของ ชุดแผงนะครับ แล้วก็มี อ่า surge กันฟ้านะครับ ในส่วนของ เอ ซี ก็เหมือนกันครับก็จะมี surge นะครับ อ่าตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ เอ ซี ขาเข้านะครับอันนี้เบรกเกอร์ อ่า output ของ อินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้เป็น Chino timer นะครับผมจะตั้งค่านะครับการใช้งานนะครับไม่ให้เกินอยู่ที่ ยี่สิบห้า แอมป์นะครับ แล้วนี้เป็นตัว เอ ที เอส นะครับสลับไฟหาก มี อินเวอร์เตอร์เสียหายหรือนะครับ ระบบโซลาร์เซลล์มีปัญหานะครับสลับไฟจาก การไฟฟ้าเข้ามาใช้นะครับตอนนี้ไฟเขาโชว์สถานะนะครับ อ่าสองอ่าสั่งฝั่งซ้ายมือแล้วก็ฝั่งขวามือสุดนะครับ ฝั่งนี้เขาจะโชว์สถานะว่านะครับ อ่าอินเวอร์เตอร์ทำงานนะครับฝั่งนี้ก็จะโชว์สถานะว่าการไฟฟ้ามารออยู่นะครับส่วนเจ้า สีแดงๆชุดนี้นะครับแสดงว่าเขาใช้ไฟจากตรงนี้นะครับ นะฮะเราตั้งไอ้ตัวนี้เป็น manual ตรงนี้เป็น auto นะครับ <coughs> ก็มีปกติทั่วไปนี่เป็นเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ นะฮะ ตอนนี้โหลดที่ใช้นะครับ อ่าตอนนี้ผมเปิดแอร์ไปนะครับเปิดแอร์ไปกินไฟอยู่ที่สองพัน อ่าสองพันกว่าวัตต์นะครับสองพันหน่อยๆนะครับสองพันหน่อยๆ นะครับ อ่าในส่วนข้างบนเป็นมิเตอร์นะครับผมต่อไฟจากการไฟฟ้าเข้ามานะครับผ่านมิเตอร์ก่อนนะครับเพื่อเราจะได้รู้ว่านะครับอ่า อย่างช่วงแบตเตอรี่หมดนะครับใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ตอนกลางวันแบตเตอรี่หมดนะครับแล้วเขาจะดึงไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาใช้เราจะได้รู้ว่า อ่าเขากินเราเสียค่าไฟของแต่ละเดือนเท่าไหร่ผมจะมาคำนวณจากตรงนี้เราจะไม่ดูข้างนอกนะครับ นะนี่ผมติดไว้หลังบ้านเลยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูโหลดกันนะครับ โหลดที่ผมใช้อยู่ตอนนี้อยู่ข้างนอกเลยครับ มีหลอดไฟ นะครับ หลอดไฟฟลูออเรสเซนต์เลยครับ หนึ่ง สองนะครับ อันนี้เป็น แอล อี ดี ก็เป็นสาม สี่ นะครับ เป็นพัดลมนะครับ นะครับไปดูโหลดในบ้านกันนะครับ โหลดในบ้านก็ใน <coughs> เข้ามาในห้องครัวก็จะมีหลอดไฟ หนึ่งหลอดนะครับ นะครับ มี ตู้เย็นของ ฮิตาชินะครับ ตัวนี้นะครับ สิบสอง คิว นะครับ สิบสอง คิว นะครับ ก็ตัวนี้เปิดอยู่ตลอดเวลานะครับ ในบ้านก็จะมี หลอดไฟหนึ่ง สอง สามนะครับ เปิดพัดลมแล้วเปิดพัดลมมีหนึ่ง สองนะครับ มีสามนะครับ เปิดไฟในห้องน้ำอีกด้วยนะครับ มี ทีวีห้าสิบเอ็ดนิ้ว หนึ่งตัวเปิดอยู่นะครับ แล้วก็มีแอร์ หมื่นแปดพัน บี ยู หนึ่งตัวนะครับ เปิดตอนกลางวัน แอร์ตัวนี้นะครับ แฟนผมนะครับ แล้วก็น้องที่มาพักที่นี่นะครับ เขาก็จะเปิดอยู่ทุกวันเลยนะครับ ทุกวันนะครับ นะฮะ ดูจากแดดนะครับ วันนี้ แดดก็ ถือว่าโดยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ายังมีเมฆอยู่นะครับ ผลิตไฟได้ก็โอเคอยู่เหมือนกันนะครับ นะฮะ <coughs> หากใครสนใจนะครับ ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นระบบ off-grid hybrid นะครับ นะฮะ ต้องการที่จะมี backup นะครับอ๋อมีหม้อหุงข้าวด้วยนะครับที่ผมเสียบไว้นะครับ ผมใช้ทั้งหลังนะครับ ทั้งทั้งบ้านเลยนะครับ ทั้งบ้านเลย ผมต่อระบบเข้าใช้ทั้งบ้านเลย นะฮะนี่คือ การติดตั้งนะครับ นะฮะหากใครสนใจก็ โทรเข้ามาเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก แปด หก นะครับ นะฮะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก แปด หก นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ที โอ พี สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะครับ เรารับติดตั้งโซลาร์เซลล์ทั่วประเทศนะครับ นะฮะอยากได้ระบบแบบไหนนะครับ ให้ทักเข้ามาสอบถามมาคุยนะครับ นะครับ ไม่สามารถที่จะแจ้งราคาได้นะครับ เพราะว่าโหลดของแต่ละบ้านของลูกค้าไม่เหมือนกันนะครับ เราก็จะต้องอธิบาย และก็คำนวณโหลดตาม กำลังวัตต์ลูกค้าที่ใช้นะครับ นะครับ ก่อนที่จะมาคำนวณแผง ก่อนที่จะมาคำนวณอินเวอร์เตอร์ ก่อนที่จะมาคำนวณตู้ combiner เพื่อจะรองรับโหลดของลูกค้านะครับ แล้วก็มาคำนวณแบตเตอรี่นะครับ นะครับมีลูกค้าหลายคนที่สอบถามเข้ามาในทาง ข้อความทาง YouTube นะครับทำไมไม่บอกราคานะครับ เราแจ้งราคาไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่าแจ้งราคาไป โหลดที่เอาไปติดตั้งมันจะไม่รองรับกับระบบที่ที่ลูกค้ามีนะครับ บางทีอาจจะใหญ่กว่า หรือบางทีอาจจะเล็กกว่านะครับ นะฮะ หากใครต้องการที่จะลดค่าไฟก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับนะฮะ นะครับสำหรับวันนี้ Top Solar Cell นะครับ ขอจบรีวิวนะครับ บ้านช่างเพียงเท่านี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวอีกอ คลิปต่อไปนะครับ อาจจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับ ที่เราจะไปติดตั้งกันที่สตูลนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อจะได้ เห็นรีวิวของทีมงานเรา ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ Top Solar Cell ขอสวัสดีครับ